ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วนะฮะ วันนี้เรามารีวิว Toyota Sienta โห เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำตัดน้ำตาลนะครับ เดินด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะครับ เก็บงานสวยงามนะครับผม เป็นไง เป็นไง เชิญครับคุณผู้หญิง มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยพร้อมหน้าจอนะครับ เพื่อความบันเทิงของครอบครัวนะฮะ ถ้าเข้ามาติดต่อสอบถามที่เพจมังกร ชาแนลได้เลยนะครับเซลเจ๋งยินดีให้บริการครับผม กราบสวัสดีครับผม ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วนะฮะ วันนี้เรามารีวิว Toyota Sienta Toyota Sienta นะครับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับ รถปี 61 เลยนะครับ ได้ค่ะดอกแบบโฉบเฉี่ยวมากคันนี้นะผมอยากจะนำเสนอมากข้างใน เดี๋ยวจะมาดูข้างในดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ คันนี้ดีผมบอกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะรถสไตล์รถบ้านเนาะ รุ่นประตูสไลด์วัยรุ่นประตูสไลด์รถ7ที่นั่งนะครับผมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือโดยรวมนะครับเป็นรถเพิ่งลงเลยมาอย่างนี้สภาพแบบนี้เลยให้เห็นกันชัดๆจะๆกันเลยว่าเนี่ยลงมายังไม่ทำอะไรสภาพแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเหลือล้างเก็บงานนะครับดูด้านห้องเครื่องได้เลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับผมเงินสดอยู่ที่ 499,000 นะครับแล้วผ่อนอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ84 งวดนะครับ7 ปีนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่าดูพูดเยอะเกินไปมาดูข้างในดีกว่าว่าเนี่ยผ่อน 8,900 นี่ฟังก์ชันมันได้ขนาดไหนโห ดูครับการเดินด้ายเป็นการเป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดน้ำตาลนะครับเดินด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะครับเก็บงานสวยงามนะครับผมสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 97,700 แค่นั้นเองนะครับ แล้วนี่ดู เป็นไงเป็นไงเชิญครับคุณผู้หญิงอ้าวปีกอยู่ตรงนี้
พี่ทำบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ก็มีบ้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังดีกว่าเพราะว่าตรงนี้จะมองไม่ชัดนะครับ สบายครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับประตูไฟฟ้านะครับคันนี้ เมื่อเข้ามาครับอยู่ตรงกลาง มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยพร้อมหน้าจอนะครับเพื่อความบันเทิงของครอบครัวนะฮะ นะเผื่อแบบว่าอยากจะเก็บของนะไม่ใช่ว่าเอาไว้นั่งแบบเจ็ดที่นั่งได้อย่างเดียวถ้าอยากจะเก็บของทำยังไงนี่เลยพับลงไปเก็บของได้เลยอาจจะพับข้างในได้อีกนะ
เออมันซ่อนเบาะได้ด้วยนี่พี่
ใช่อันนี้ก็ซ่อนเบาะได้แต่ว่าเราไม่ซ่อนนะครับนี่แล้วก็มีอุปกรณ์การ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับก็ยังมีอยู่นะโอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Toyota Sienta คันนี้นะครับรถปี 61 นะเอาไปเลยราคาเงินสดนะครับผม 499,000 บาทนะครับ แล้วผ่อนอยู่ที่ 8,977 บาท 84 งวดนะครับ7 ปีนั่นเองฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับผมถ้าสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่สาขานะครับเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และก็ส่งรถฟรีถึงบ้านไปเลยนะครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วนะฮะติดต่อเข้ามาสอบถามกับเจ๋งก่อนได้สำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาติดต่อสอบถามที่เพจมังกร ชาแนลได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี่เลย 0834643377 เซลเจ๋งยินดีให้บริการครับผม
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสเก็ตข่าวครับ
Okay. Yeah.